นะครับที่จังหวัดสุโขทัยก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่รับผลกระทบจากร่องมรสุมก่อนหน้านี้และเตรียมรองรับปริมาณน้ำฝนจากโนรูที่จะสร้างผลกระทบนะครับ มีการระดมยุทโธปกรณ์ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่อำเภอสวรรคโลกครับและอำเภอเมืองสุโขทัยที่รับผลกระทบจากอุทกภัย ในครั้งนี้ครับ ชุดปฏิบัติการบรรเทาสาธารณภัยกองพันส่งกำลังบริการที่ ยี่สิบสาม กองบัญชาการช่วยรบที่ สาม และหลายหน่วยงานครับเช่นจิตอาสาเข้าช่วยเหลือประชาชนผู้ที่รับผลกระทบจากอุทกภัยตำบลเมืองบางขลังอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยขนสิ่งของขึ้นที่สูงป้องกันความเสียหายแก่ทรัพย์สินรวมไปถึงบรรจุกระสอบทรายทำแนวป้องกันน้ำที่เอ่อล้นตลิ่งไหลบ่าเข้าสู่บ้านเรือนราษฎรพร้อมทั้งสำรวจความเสียหายในเบื้องต้นพบมีหมู่บ้านได้รับผลกระทบจำนวน หก หมู่บ้าน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หลังคาเรือนมีประชาชนได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่ ห้าร้อยหกสิบหก คนครับ
ค่ะ โดยที่กำลังทหารนะคะได้ลงพื้นที่ตำบลบ้านกล้วยที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะ บริเวณโรงพยาบาลสุโขทัยนะคะ แล้วก็วิทยาลัยนาฏศิลป์สุโขทัยก็ช่วยกันกรอกกระสอบทรายค่ะ เพื่อนำไปวางเป็นแนวกั้นน้ำเพื่อที่จะน้ำเนี่ยไม่ให้น้ำไหลเข้าสู่พื้นที่ตลอดแนวลำน้ำยมนะคะ แล้วก็ลำคลองสาขาในพื้นที่ของตำบลบ้านกล้วยเอง ป้องกันน้ำไหลทะลักเข้าล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของราษฎรในพื้นที่ค่ะ พร้อมกับจัดเจ้าหน้าที่เนี่ยเฝ้าระวัง แล้วก็แจ้งเตือนประชาชนชาวตำบลบ้านกล้วยนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยให้ติดตามสถานการณ์แล้วก็ระดับน้ำอย่างใกล้ชิดนั่นเองค่ะ
นี่คือสถานการณ์ความคืบหน้าล่าสุดนะครับท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าต้องมีการพร่องน้ำออกจากพื้นที่หรือเตรียมการเสริมคันตลิ่งเนื่องจากว่ามาแน่งวดนี้นะครับและพื้นที่อาจจะแผ่ขยายกว้างจังหวัดสุโขทัยเองรับน้ำสองด้านฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือและฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือจากตะวันออกเฉียงเหนือมาจากจังหวัดแพร่
ค่ะ ค่ะ
ลงที่บ้านมาจากบ้านสะเอียบลงที่วังชิ้นแล้วเข้าอีกครั้งหนึ่งที่หาดสะพานจันทร์อันนี้จะมีการแบ่งน้ำมาที่ลำน้ำน่าน
อืม
แต่อีกฝากฝั่งหนึ่งมาจากจังหวัดลำปางเช่นเดียวกันมาจากอ่างเก็บน้ำเขื่อนแม่มอกลงมาที่คลองแม่ลำพันตัวนี้เองจะเอ่อท้นมาฝั่งซ้ายและฝั่งขวาหากในปีนี้เองอาจจะเป็นจากฝั่งซ้ายต้องมีการเตรียมรับมือกันครับ
ค่ะ